สวัสดีครับ อันนี้จะมาแนะนำ Thank you card ใครที่ Pre-order กับร้านอาจจะงงไม่สงสัยมันคืออะไร มันเป็นยังไง มันมีอะไรบ้าง เราจะมาอธิบายฟังในคลิปเดียว ก็จะเป็นโปรโมชั่นของร้านนะครับ คุณซื้อของครบทุก 3,900 บาททำไมต้อง 3,900 ครับดับ
Thank you thank you
Thank you ในภาษาญี่ปุ่น
yeah
แล้วทำไมไม่เป็น 39,000 ครับ
39,000เดี๋ยวคนจะไม่ได้จับไง
แล้วทำไมไม่ใช่ 390 ครับ
ขี้เกียจทำเพิ่มครับ
<laughs> ก็ดูทุก 3,900 บาทนะครับ จะได้หนึ่งจับ มีอะไรบ้าง จะมี rate ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีแปะรูปอัปเดตล่าสุดให้อีกทีหนึ่ง
ใช่อันนี้เป็นรูปแรกนะครับ เดี๋ยวมันจะมีรูปที่มีอัปเดตของอีก โดยเฉพาะพวกของใหม่ๆที่เพิ่งเพิ่มมาในพูบูมเบโร
ถ้าคุณ pre-order แล้วคุณจะได้ไอ้นี่รวมกับแต้มแมวน้ำปกติด้วย
ใช่
สองเด้งกันไปเลย เมื่อไม่การเสียเวลาเราไปดูของจริงกันเลยกับว่ามันหน้าตาเป็นยังไง ผม pre ไป 30,000 กว่าได้9จับนี่เท่าไหร่
หนึ่งจับ
มาผมจับให้คุณคุณจับให้ผมคนละใบนะใบแรก
ได้ จัดไป
ของคุณ
กูละกลัวใจ
ของคุณเอาไป
นะมาดูกันก่อนเลยใบแรก
ปึ๊บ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 
เฮ้ยจาดูอ่ะ
นาดู
เฮ้ยโอ้โห
ราคามันลงแล้ววะ
แฟกว่ะ
ไม่เป็นไรเลยก็ได้ป่ะ
อิสระ
อันนี้เขาเรียกว่าเกลือนะครับ
อันนี้อันแรกนะครับ อันที่สอง 9ครบแล้วใช่ไหมนับอีกทีกัน
ครบแล้ว
แวบโอ้ตกใจไอแลนด์แฟกนะครับตกใจด้วยไอแลนด์
แปลกมันเป็นแต้มเกลือประจำร้านนะครับคุณสะสมเกลือมาเยอะๆคุณจะเอามาแลกของได้
โอ้ไม่ต้องรู้เลยอะไรเนี่ยใบบล็อกสักใบแน่นอน เฮ้ยดิทำไมมันบางวะเฮ้ย
เฮ้ยเป็นของเว้ยเป็นของเว้ย เฮ้ยของออกแล้ว
โอ้ย
เกลือแล้วเกลืออยู่เกลือต่อแม่เกลือไปได้
คุณน้องดาว เอ็มหัวเลิก สติ๊กเกอร์
เดี๋ยวให้คิมแปะรูปไปให้ว่ามันคืออะไร
โอ้ลอกกันแบบนี้คนเราเฮ้
ไอ้กูก็ไม่รู้
ย
มีต่อกูไม่ได้เป็นคนทำเว้ย แม่เกลือไปได้
หัวเราะเก่งใจ
ทำไมล่ะครับนนท์ไม่ดีใจล่ะครับ WPN Premium Promo เลยนะครับ
มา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 
มา
อะไรเรื่อยๆ
อะไรวะเนี่ย
CB Sample
แซมบี้เป็นแพ็กก็ยังดีนะ
ได้ลุ้นต่อได้ลุ้นต่อหนีบมิเศษ
นี่นะครับก็ thank you card มันจะเป็นอย่างนี้นะครับคุณได้ของอะไรก็เราก็จะส่งให้คุณเลยถ้าคุณ ให้ส่งเป็นไปรษณีย์เราก็จะถ่ายวิดีโอให้ดูก่อนนะครับเพื่อความโปร่งใสยังไงได้แน่นอนอ่ะโอเคคราวนี้ก็จะเป็นอัปเดตสำหรับตัวซีซั่น Duskmon นะครับก็คือถ้าใคร Pre-order Duskmon ครบ 3,900 บาทกับทางร้าน Hobby Bugong โดยที่ต้องเป็น Pre-order ตรงๆกับเราเนอะไม่ใช่ผ่าน Shopee หรือ Lazada อะไรพวกนี้ก็จะมีโอกาสลุ้นของรางวัลตามที่เราแปะไปในก่อนหน้านี้ใช่ไหมและเรามีเพิ่มมาด้วยครับนี่ Deck Box Just นะครับเป็นลาย Rhystic Study Anime Japanese Art นะครับสวยงามและร้านเราชอบกาชาเพราะฉะนั้นเราจะมีแถมมาให้ด้วยให้คุณไปลุ้นเล่นๆว่าคุณจะได้ลาย Land Tax อันแสนล้ำบึก เท่อาโนสุดยอดเหมือนเจสันโมโมอาหรือเปล่านะครับ จะถ้าคุณเปิดได้ deck box ก็ลุ้นนิดนึง นะฮะแล้วก็จะยังมี promo อื่นๆด้วยนะครับ อย่างเช่น น้องแมวนะครับ Offer You Can't Refuse แบบฟอยล์นั่นเอง รวมถึงน้องรูบี้ด้วยนะครับคือเป็น promo มาจากทางฝั่งญี่ปุ่นเนอะแล้วก็ Token Angel นะครับ อยู่ใน pool ของ Thank you Card ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นใคร Preorder ครบ 3,900 บาท มีสิทธิ์ลุ้นแน่นอนขอให้ทุกท่านโชคดีครับ